ละครชีวิตรักสะใภ้ตัวป่วนตอนที่สอง หนึ่งหรือไทยมาทำงานที่บ้านคุณนายตลับและแอบสังเกตพฤติกรรมว่าที่คู่หมั้นของตัวเองไปด้วยและเธอก็พบว่าเขาเป็นชายหนุ่มเจ้าเสน่ห์ที่มีสาวๆแวดล้อมกายมากมายเธอคะชื่ออะไรนะฉันลืมแล้วอ่ะชื่อโกโก้ค่ะชื่อสมกับสีผิวดีจริงๆเลยนะเธอนี่แหม อย่ามาบูลลี่กันแบบนี้สิคะ ไม่ได้บูลลี่ฉันแค่จะชมว่าชื่อน่ารักเหมาะกับตัวดีผิวสีนี้ชื่อโกโก้ก็เข้ากันดี แหมคุณภพนี่ปากหวานจังเลยนะคะ สาวๆคงจะเยอะเลือกไม่หวาดไม่ไหวเลยละสิ ก็มีมากเท่าที่ตาเห็นนั่นแหละเท่าไหร่ล่ะคะเท่าที่ตาเห็นเพราะเท่าที่ตาเห็นตอนนี้ก็เป็นสิบคนแล้วนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนคู่ควงวันละชั่วโมงได้อะโห หล่อเกินเธอว่าอะไรนะเปล่าค่ะแค่จะบอกว่าโชคดีจังเลยนะคะที่เกิดมาเป็นคนที่ทั้งหล่อทั้งรวยทำให้มีสาวๆวิ่งเข้าหากันมากมายแล้วนี่คุณธนภพมาหาหนึ่งต้องการอะไรล่ะคะวันนี้จะมีเพื่อนมากินข้าวที่บ้านน่ะฉันอยากทำ เมนูพิเศษเอาไว้ให้เพื่อนเธอช่วยคิดเมนูก็แล้วกันนะว่าจะเอาอะไรสักสองสามอย่างนอกนั้นไปซื้อที่ภัตตาคารมาก็ได้ฉันกลัวเธอทำไม่ทันเพื่อนล่ะคะเพื่อนหรือแฟน ก็ยังมีโอกาสพัฒนาไปได้อยู่ทำมาเถอะน่าอย่ามาสู่รู้นักเลยให้ทำอะไรก็ทำมาเถอะ ก็ได้ค่ะอยากกินอะไรก็บอกนะคะ ฉันบอกแล้วไงว่าให้เธอคิดให้ ฉันก็เป็นแค่เด็กบ้านนอกธรรมดาธรรมดากลัวว่าคิดมาแล้วจะไม่ถูกใจคุณนะคะเพราะถ้าถามฉันฉันคงตอบได้แค่ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำเอาละเอาละเดี๋ยวฉันจดมาให้ก็แล้วกันอันไหนทำได้ก็ทำอันไหนทำไม่ได้ก็รีบไปซื้อเพื่อนฉันจะมาสักประมาณทุ่มหนึ่ง แล้วช่วงเย็นก็มีสาวสวยมาหาเขาคุยกันหัวเราะต่อกระซิกชวนให้หมั่นไส้ ดีใจที่สุดเลยรู้ไหมคะที่พบอะกลับมาจากต่างประเทศสักที เนี่ย นงอะรอแล้วรออีกรอจนรากจะงอกอยู่แล้วนะคะผมก็ดีใจนะที่รู้ว่ามีคนรอฉันก็คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานั่นแหละค่ะ เมื่อไหร่อ่ะคุณจะคบหานงอย่างจริงจังประกาศกับทุกคนว่าเราเป็นแฟนกันสักทีอย่าเพิ่งเลยนะผมยังไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวของเรา ผมเองก็อยากกลับเมืองไทยมาตั้งนานแล้วล่ะเพราะคิดถึงคุณเหมือนที่คุณคิดถึงผมแหม ได้ยินแบบนี้เมียนี่หายโกรธหายงอนเลยนะคะเนี่ยขอบคุณมากนะที่รักแล้วก็คิดถึงผมหิวหรือยังวันนี้ผมให้คนรับใช้อ่ะทำของโปรดของคุณทั้งนั้นเลย น่ารักที่สุดเลยค่ะรู้ด้วยเหรอว่านงชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร รู้สิผมรู้ทุกอย่างที่คุณชอบนั่นแหละ ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้น่ารักที่สุดเลย ทางด้านหนึ่งฤทัยก็ทำอาหารตามคำสั่งของเขามือเป็นระวิง ผมเผ้ายุ่งเหยิงหน้ามันแผลบ เพราะทำอาหารตั้งแต่เช้าแล้ว มาเมืองไทยแค่วันสองวันแรกก็มีสาวมาหาที่นี่แล้ว น่าเกลียดที่สุดเลย แล้วแบบนี้แม่ยังจะให้เราแต่งงานกับเขาอีก พึมพำอะไรอะโกโก้ อุ๊ยตาย คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ให้ซุ้มให้เสียง ฉันถามว่าเธอคุยอะไร เปล่าค่ะ ก็แค่ร้องเพลง จะให้โกโก้ไปคุยกับใครล่ะคะ อยู่ในห้องครัวคนเดียว ทำอาหารเสร็จหรือยังล่ะ ที่ฉันให้ทำ สามอย่าง ตามที่คุณพบ ออเดอร์มาใกล้เสร็จแล้วค่ะ ส่วนอาหารที่ซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยกออกไปได้เลย แล้วก็ทำมื้อเย็นต่อด้วยนะ วันนี้นงเขาจะอยู่จนเย็นเลย ก็ได้ค่ะ มื้อเย็นเป็นล็อตใหญ่นะคะ ใช่ คนนี้ต้องเอาใจเขาหน่อย เดี๋ยวฉันจะจดให้ว่านงชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร คนนี้สวยกว่าคนอื่นเลย นี่หมายความว่าคุณนัดคนอื่นมาด้วยเหรอคะ อ่าฮะ โห ถ้าใครเป็นแฟนคุณแล้วก็โชคร้ายเลย ที่มีแฟนเจ้าชู้ขนาดนี้ เช้านัดคนหนึ่ง เย็นนัดคนหนึ่ง ตอนบ่ายยังนัดอีกคน เธอว่าอะไรนะ เปล่าค่ะ ฉันก็แค่พึมพำร้องเพลงไปตามประสา เออจริงด้วยค่ะ วันนั้นเหมือนเห็นโกโก้ได้ยินแม่คุณคุยโทรศัพท์ บอกว่าคุณมีคู่มั่นแล้วนะคะ เรื่องคู่มั่นน่ะเหรอ ใครก็ไม่รู้ ฉันไม่รู้จัก เรื่องอะไรจะไปแต่งงานด้วย ดีเลยค่ะที่คุณไม่อยากแต่ง ถ้าอย่างนั้นคุณก็ช่วยไปปฏิเสธทางฝ่ายหญิงหน่อยสิคะ อะไรของเธอเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วยล่ะ เออเปล่าค่ะ ฉันก็แค่รู้สึกว่าถ้าคุณไม่เต็มใจจะแต่งงานกับทางนั้น ก็ควรจะไปปฏิเสธเอง เพราะคุณเป็นฝ่ายชาย ยุ่งไม่เข้าเรื่องนะเราน่ะ รีบทำอาหารไป ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวจะจัดการให้นะคะ หลังทำงานจนแขนขาล้าไปหมด หญิงสาวเองก็แอบกลับมาที่บ้าน แม่ของเธอเห็นก็ปรี่เข้ามาหา แม่ของเธอตกใจที่มีคนมาหา มาหาใครเหรอจ๊ะ ฉันไม่รู้จักเธอเลย แม่นี่หนึ่งเอง ฮะ นี่หนึ่งฤทัยลูกของฉันเหรอเนี่ย ใช่แล้วค่ะ หนึ่งฤทัยตัวจริงเสียงจริง ลูกสาวคนสวยของแม่นั่นแหละ โอ้ยตาย ทำไมตัวดำเป็นเมี่ยงแบบนี้เราไปทำอะไรมา ไปทำงานที่บ้านว่าที่คู่มั่นก็ต้องปลอมตัวหน่อยสิคะ ไม่อย่างนั้นเขาก็จับได้ พอจับได้แล้วก็จะทำตัวเป็นคนดี ทำให้เราดูไม่ออกว่าเป็นคนไม่ดีแค่ไหน ปลอมตัวไปทำงานบ้านคนอื่นด้วยการทาตัวดำๆเนี่ยนะ ก็ต้องแบบนี้สิคะแม่ ไม่อย่างนั้นเขาจะเรียกว่าปลอมตัวเหรอ ถ้าไม่ทาไอ้ดำๆแบบนี้เขาก็รู้หมดสิว่าเป็นหนึ่ง แล้วเป็นยังไงล่ะ ไปทำงานที่บ้านว่าที่คู่มั่นวันแรก เห็นแล้วค่ะ หนูสาบานเลยว่าหนูไม่แต่ง คนแบบนี้หนูไม่แต่งนะคะ ทำไมล่ะ เพิ่งจะไปตัดสินเขาแล้วเหรอ เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้ ในนั้นเจ้าชู้มากเลยค่ะแม่ ตอนเช้านัดผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ตอนบ่ายนัดอีกคนหนึ่ง แล้วตอนเย็นผู้หญิงคนแรกกลับมา ชวนปวดหัวพิลึกเลย ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ยังน้อยไปนะคะ ผู้ชายคนนี้น่ากลัวชะมัดเลย แม่อย่าให้หนึ่งแต่งงานกับผู้ชายคนนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นก็เท่ากับตกนรกตลอดชีวิต โห ถ้าถึงขั้นนี้แล้วก็แม่คงยกลูกสาวให้ไม่ได้แล้วล่ะ ดีเลยค่ะแม่ ขอบคุณนะคะ หนูจะไม่แต่งงานกับผู้ชายคนนี้เด็ดขาด เดี๋ยวแม่จะลองไปคุยกับทางฝ่ายชายดูก็แล้วกันนะ ว่าพอจะยกเลิกเรื่องการมั่นหมายได้หรือเปล่า แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะแม่ หนึ่งรักแม่นะคะ รักมากที่สุดในโลกเลย แม่ก็รักหนึ่ง งั้นหนึ่งต้องรีบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเขาจะสงสัย แม่ว่าไม่ต้องเหนื่อยลงทุนขนาดนี้หรอกมั้งหนึ่ง บอกความจริงพวกเขาไปเถอะให้มันจบๆ ไม่ต้องห่วงหรอกนะแม่ หนึ่งจะลาออกเร็วๆนี้ละค่ะ ขอเก็บหลักฐานมามัดตัวในนั่นก่อน ตามใจลูกก็แล้วกัน ดูแลตัวเองดีๆนะ ค่ะแม่ แล้วหญิงสาวก็กลับบ้านของธนภพไป ธนภพก็ยังคงอยู่กับสาวๆในสังกัดของเขาอยู่ ภพขา ไปต่อกันข้างนอกกันไหมคะ อยู่แถวนี้ไม่เป็นส่วนตัวเลย รู้สึกเหมือนมีคนมองตลอดเวลา แต่ผมง่วงอ่ะ ผมออกไปไหนไม่ได้หรอกช่วงนี้ ง่วงอะไรคะ เพิ่งจะสองสามทุ่มเอง ผมยังปรับเวลาไม่ค่อยได้ โอเคโอเค ถ้าอย่างนั้นก็พักผ่อนนะคะ แล้ววันหลังเจอกัน แล้วผมจะโทรหานะ ได้ค่ะ งั้นดาวีไปก่อนนะคะ ดาวีไม่อยากเป็นผู้หญิงเรื่องมากให้คุณรำคาญ จ้ะ แล้วเจอกันนะ ชายหนุ่มโบกมือลา โล่งใจที่รถไฟไม่ชนกัน ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ